ยาวอยู่ยวนยีมาอยู่กับพี่นะแม่มา อกแม่เอ๋ยยังแสนอ่อน อ่อนอ่อนก็นุ่นเนื้ออ่อนหน่อยนะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัว พาท่านมาดู บอน บอนนาแล้วก็บอนสีแล้วก็บ้านนี้เขา มีการเพาะนก หลายๆอย่างหลายๆชนิดเป็นนกสวยงามนะครับ ครับวันนี้ครับบ้านของคุณ โต้งและคุณเอ๋ บ้านไร่กลางเนาะ นะครับบ้านไร่กลางครับจะเห็นนี้นะเข้ามาก็จะเห็นประตูรั้วอันนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เจอเจ้าของพอดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโต้งครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้ช่องนาคบัวจะขออนุญาตมาถ่ายทำเรื่องเอ่อการปลูกบอน บอนนาบอนสีต่างๆรวมทั้งการเพาะนกจำหน่ายแล้ว เอ่อเพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมที่สนใจด้านนี้จะได้เข้ามาศึกษาแล้วก็มาแบ่ง ไปเลี้ยงไปดูกัน
ได้ครับ
ครับครับคุณโต้งและคุณเอ นะครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมนี่ครับสองท่านนี่ครับเป็นผู้ที่เพาะเลี้ยง บอนนา มีหลายชนิดหลายต่างๆเดี๋ยว วันนี้ขอ เราเริ่มกันที่พันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผมผมจะด้านหลังนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เอาครับ ครับตอนนี้คุณโต้งพา ท่านผู้ชม และช่องนาคบัวไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
ข้างในนี้จะมีอุณหภูมิ
อ๋อทำเป็นตู้อบอย่างดีเลยครับมาตรฐานเลย
ใช่ครับผม
ครับอันนี้คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เข้ามาร้อนอุบเลยครับท่านผู้ชม มี มีต้นไหนที่โดดเด่นของของสวนเรามั่งครับของฟาร์มเรา
ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะ เป็นบอนสี
อ๋อบอนสีที่เห็นอยู่ครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่คือเป็นชั้นนะครับชั้นบน ชั้นเรา แล้วก็โดดเด่นจริงๆคือ คืออะไร
รถเด่นจริงๆก็จะเป็นพวก ครับผม นะครับ เนี่ย
อันนี้คือจอมทัพ
ใช่ครับผม
โอ้โหสวยงามครับแล้วก็ใบใหญ่โต อันนี้ เราผ่าหัวแล้วยัง
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับมีมีมั่งแล้วครับแต่ตอนนี้จำหน่ายไปเยอะเลยเนาะ
ครับ
แต่ก็ก็ยังมียังมีพออยู่
ลองหยิบขึ้นมาโชว์เลยเออตรงตัวโน้นอะไร
อันนี้เหรอครับอันอันนี้จะเป็นชายชนครับ
ครับ โอ้ไม่ต้องโยกให้มันหนักเกินก็โอ้ไหว
เออ
โอ้โหชายชนฟอร์มใหญ่นี้เราเพิ่งจะเจอนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ครับบ้านคุณโต้ง นะครับ
อันนี้ก็ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยไส้เดือนและส่วนใหญ่เนาะไม้
มีสูตรบอกสูตรไส้เดือนให้เออสูตรดินไว้ให้เลยครับท่านผู้ชม
ครับผมผสมไส้เดือน
แล้วครับ
หนึ่งต่อหนึ่งฮะ
แล้วก็ที่ต่อต่อมานี่อะไรลอง
อันนี้ครับ
ครับ
อันนี้ต้องต้องถามแฟนแล้วผมจำชื่อไม่ได้แต่อันนี้เอออันนี้เป็น
อ๋อ
ม่วงมงคล
อ๋อม่วงมงคลโอ้โหสวยครับสวยฟอร์มใหญ่ทุกต้นเลยครับ
สวย ใช่
อันนี้ยังเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราจะยังไม่จำหน่าย
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังครับยัง
ครับ
ครับเยอะเลยบางตัวผมยังจำชื่อไม่ได้เลย
นะฮะ อ๋อนี่ก็สวยฮะ
อ่าก็แต่ก็จะจำชื่อได้เป็นบางตัว
ตัวนี้ตัวนี้สวย
ต้องต้องเปิดดูอย่างเดียวของผมอะ
ครับ อืมครับนี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่โดดเด่นก็ เมื่อกี้ที่ดูอะไรนะขุนศึก ไอ้กองทัพ
กองทัพครับ
กองทัพ
อ่าอันนี้จะเป็น
แล้วไอ้พุ่มใหญ่นี่อะไร
พญาแม่กองตัวนี้ ผมพยายามหาในคู่มือแล้วครับยังไม่เจอเลยมีแต่คนสนใจทั้งนั้นเลยแต่ผมมีผมมีลูกแล้วตัวนี้นะ
อ๋อ อ๋อมีลูกแล้ว
มีลูกจำหน่าย
จำหน่ายแพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
เริ่มต้น
ที่สี่ร้อยห้าสิบครับตัวนี้
สี่ร้อยห้าสิบอ๋อ
ครับผม
ลูกมันก็คือฟอร์มใหญ่แล้วสิ
ฟอร์มไม่ใหญ่ครับประมาณสามสี่ใบประมาณประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอ้โห ฟัง อืม
ครับผมแล้วก็เล็กกว่านี้หน่อย
ครับ
ก็มี
อันนี้คืออะไรชายชน
ชายชนครับป้าย
อ๋อ
ครับผม
อ๋อมันมีป้ายกับไม่ป้าย
ใช่แต่
ป้ายเยอะกับป้ายน้อย
มัน ใช่ครับ
อ๋อ ครับนี่ครับทำลูกมาเหรอ
อันนี้ลูกครับนี่บอนนาครับบอนนาไทยโซนนี้บอนนาไทย
อ๋อ ชื่ออะไร
อันนี้มีบอนบอนนาไทยก็จะมีอยู่นิดหน่อยแล้วก็จะมี เป็นบอนสีเป็นแม่กอง
อืม
ดอนลัก
บอนนาไทยเราเม็ดเพาะเม็ดหรือเพาะผ่าหัวเนี่ย
ครับผม อันโซนนี้ของเม็ดครับเม็ดทั้งนั้นเลย
อ๋อเม็ด ครับนี่ครับท่านผู้ชมก็เข้ามาได้ที่บ้าน บ้านไร่กลางเนาะ
เพราะไม้หลายโซนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณโต้งจะพาไปดู ลูกที่ที่จำหน่ายอยู่นะครับท่านผู้ชมถ้า สนใจก็ที่บ้านไร่กลาง มีเบอร์โทรมีอะไรติดต่อไหมครับ
มีครับศูนย์แปดหกครับแปดศูนย์สี่
ศูนย์แปดหก
ครับผมแปดศูนย์สี่ครับ
แล้ว แปดศูนย์สี่
สามแปดเก้าห้าครับ
สามแปดเก้าห้านะครับมีเฟซมีไลน์ไหม
ครับผมสอบถามได้ มีครับ
เฟซ
คุณวลิศลาครับ
คุณวลิศลา
ใช่ครับพิมพ์เข้าไปเจอเลยครับ
อ๋อวลิศลาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
อ๋อภาษาภาษาไทยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เข้าไปดูกันได้ครับนี่ครับท่านผู้ชมลูกบอนสีนานาชนิดเลยครับที่เห็นอยู่นี่ นะครับ เราค่อยๆแพนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มีหลายชนิด กำลังโตสามใบสองใบสี่ใบ ใบเดียวมีหมดเลยครับ ที่จะโตหน่อย นะครับเริ่มตั้งแต่ราคาเท่าไหร่นะคุณโต้ง
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบไปจนถึง
จนถึงหลักแปดร้อยเก้าร้อย
แปดร้อยเก้าร้อยแล้วก็ตามฟอร์ม
ตามฟอร์มครับ
ครับตามฟอร์ม ครับนี่ครับท่านผู้ชมดูนะฮะ เพราะโรงเรือนนี่มันต่ำแล้วก็แคบ
ใช่
เอ่อก็การถ่ายทำก็ ใกล้ชิดหน่อยใกล้ชิดกับบอนหน่อยนะครับ
ครับผม หลังบ้านก็ยังมีอีกหน่อยนะครับนะ
อ๋อไม้มงคล
ครับผม
ลืมกด stop เดี๋ยวครับนี่เป็นมุมนี้นี่ก็จำหน่ายเหมือนกันก็นะ
จำหน่ายหมดเลยครับ
นะครับท่านผู้ชมเป็นไม้มงคล นะครับเป็นไม้มงคล
ตามราคาเลยครับฟอร์มสวยมั่งไม่สวยมั่ง
ตามราคา
เพราะบางทีดูดูแต่ไม่ค่อยทัน
นี่ฮะเนี่ย ครับเดี๋ยวเราพาไปดูโรงเรือนอันนี้
เพาะเลี้ยง อ่า
อันนี้โรงเรือนเฉพาะ
อ่าลงเฉพาะอันนี้จะเป็นไม้ผสม เป็นลูกไม้ผสมเป็นเป็นไม้ตัวตัด ผสมในเซลล์
อ๋อ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูเลยครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม
เนี่ยครับถ้าคนเข้าใจผสมเนาะบางทีใช้เนื้อเยื่อ
อ๋อเป็นลูกผสมเหรอ
ใช่ครับเป็นคนเนื้อเยื่อชิ้นเดียวนิดเดียวครับนี่นี่ผมทำได้ประมาณห้าสิบกว่าต้นเนาะแต่
อ๋อ ความสามารถด้านการผสมเนื้อเยื่อด้วยครับท่านผู้ชม
เนี่ยครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะได้สายพันธุ์ไม้ใหม่ๆนะครับสายพันธุ์ บอนใหม่ๆนะครับบอนสีใหม่ๆเพราะฉะนั้น
ครับค่อนข้างจะยากเลยครับ ผมบอกตรง
คุณคุณโต้งเขามีมีความสามารถผสมเนื้อเยื่อได้ท่านผู้ชมก็ควรจะมา รีบมา <laughs> จับจอง หาย้ายบ้านน้องๆได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นบอนที่ผสมเนื้อเยื่อ
เนี่ย จากต้นจากต้นหน่อยเดียวนะอันนี้ผมทำ
อ๋อ
เห็นไหมอันนี้ก็
นี่นี่เดี๋ยวมันก็ต้องออกมาเป็นกอเราก็จะแยกต้นได้อีก
ใช่ พอแยกแยกเสร็จปุ๊บหยดหยดในน้ำยาเร่งเร่งเข้าไปอีกแล้วก็แยกไว้อีก
อ๋อ แล้ววิธีการผสมน้ำไอ้เนื้อเยื่อนี่เราต้องมี
ก็คล้ายๆต้องมีครับต้องมีอย่างมากเลย
ความรู้ไหม ต้องมีความรู้
ใช่ตอนแรกผมทำผิดทำถูกมาเยอะก็ลองลองดูแปลมามันประสบความสำเร็จตอนนั้น
อ๋อ
ผมก็เลยว่ากะว่าจะทำไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ แล้วตรงนี้ อันนี้มีมีมีชื่ออะไรพอจำได้ไหม
อันนี้ผมจำไม่ได้เลยเพราะผมทำหลายตัว
แต่ผสมอย่างเดียว
ใช่แต่รู้สึกว่านี้เป็นพวกนี้เป็นกาบกล้วย
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ
กาบกล้วย
บอนกาบกล้วย
ใช่
อ๋อครับผม ครับแล้วนี่อีกหนึ่งหนึ่งโรงเรือนนะฮะ หนึ่งโรงอบ มาจะแข็งแรงสมบูรณ์มากเลยครับสวย สวยตั้งแต่เล็กๆนะครับสวยทุกต้นเลยครับ เป็นอันนี้ก็เป็นลูกเพาะเยื่อด้วย
อันอันนี้อันไม่ใช่ลูกเพาะเนื้อเยื่อครับนี่เป็นเพาะชิ้นเนื้อ
ที่ อ๋อ เอาผ่าหัว
อันนี้ผ่าหัวธรรมดา
ผ่าหัวนะครับผ่าหัวนะครับท่านผู้ชม ด้านในก็มีครับ ก็ติด ติดต่อหรือว่ามาเลือกดูกันได้ครับสี่บ้านไร่กลางนะครับบ้านคุณโต้งคุณเอ๋พันแม่พันเหรอ
พัน แม่พันแม่พันครับ
โอ้โหอันนี้
เห็นเขาเรียกกันตากะละแม่แต่ว่าจริงๆมันก็คือไอ้ อะไรนะ
พกหลงอะไร
ไม้ไหม
ฮะเนาะ
อืม
ผมก็ไม่
อืม
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไร
พญามน
พญามน
ครับผมผมว่า ตะวันก็ไม่ไม่เขื่องแล้วผมจำไม่ได้ว่ามีสองสามต้น มีชา
สวยครับสวย
อืม
ครับนี่
น่าจะเป็นชายมนเพราะผม
นี่
ทำไว้
ออกใบเป็นกอเลยครับเนี่ย กำลังจะแตกหน่อแตก ลูกแตกหลานแล้วมั้งครับเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อ
เพราะจริงๆเวลามันกัดสีแดงมันแดงทั้งใบ
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่ผม
มันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
เปลี่ยนแปลงครับ หลังจากกัดสีแล้วตอนนี้มันยังไม่แดงเพราะคราวคราวที่ผมเอามาปลูกอะผมผสมแล้วผมลืมไปโรยไว้ใต้ต้นเพราะผมไม่รู้ใต้ต้นไหนมั่ง
อ๋อ หลังจาก อ๋อ อ๋อ
มันมีอยู่สี่ชนิดที่ที่ผมทำ
ไอ้ที่ที่หมายถึงที่เราผสมเนื้อเยื่อ
ไม่ใช่ผสมเนื้อเยื่อครับผสมเกสร
อ๋อผสม
ใช่
นะครับผสมเกสรด้วย
ใช่
ผสมเนื้อเยื่อด้วยแล้วก็ผ่าหัว
ใช่
แล้วก็แยกหนอ
ใช่ครับผม
โอ้ที่นี่มี
แต่ถ้าถามว่าผสมเนื้อเยื่อเนี่ยผมทำไว้สองครั้งเอง
อ๋อ
ได้ผสมความสำเร็จครั้งเดียว
อ๋อ ถือว่า ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับท่านผู้ชมที่เราเคยไปถ่ายทำมาเราจะเราจะไม่เคยเจอลูกเพาะเนื้อเยื่อนะครับ
โอ้ผม
ก็จะมีก็ที่บ้านคุณโต้ง กับ
เคยเคยเห็นแต่ก็เพาะเนื้อเยื่อในขวดกันเนาะผมก็ไม่เคย
คุณเอ๋เนี่ยครับ
เพราะอันนี้อันนี้อันนี้แบบไม่ปลอดเชื้อนะไม่ปลอดเชื้อฝั่งนู้นไม่ปลอดเชื้อผมก็ศึกษาจากใน
ถือว่า อ๋อ
YouTube เหมือนกัน
อ๋อ
ศึกษาจากใน YouTube แล้วก็มาทำ
เรียนเรียน เรียนรู้จาก YouTube
ใช่
แล้วก็ทำ
ใช่ครับผม
เราเราต้องมีมีเครื่องมือแลบ
เยอะเลย <laughs> เยอะมากเลย
เหรอ
เต็มห้องเลยมีแต่กลิ่นแอลกอฮอล์
แล้วตอนนี้เราเราเริ่มเพาะเนื้อเยื่อชนิดอื่นมีมั้งไหม
ไม่มีนะครับเพราะผมมันไม่มีเวลาพอเพราะมันต้องใช้เวลาเยอะมากเลย
อ๋อ
ต้องปลอดเชื้อมากเลย
แต่ก็ก็ยังทำอยู่
ก็นานๆทำที
ยังนั่นมีเวลาก็เข้าห้องแลบ
ใช่
เพราะ เพราะเนื้อเยื่อต้องใส่ห้องที่มันมิดชิดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันต้องมีมันต้องมีพวก
ครับ
อะไรนะอาหารเจล
อ๋อ
อ่าหลายอย่างพอออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นปลอดปลอดเชื้อแต่อันนี้ผมเอามาทำข้างนอกพอทำปลอดเชื้อเสร็จปุ๊บเอามาออกนอกเลย
อาหารเจล อ๋อ อ๋อ
ออกนอกเลยมันก็จะเสียมั่งได้มั่งแต่ไอ้ที่ได้ผมก็จะมาหยอดน้ำยาเพิ่มหยอดน้ำยาเพิ่มถามว่าผิดผิดจากการเขาคำนวณไหมมันก็ผิดแต่ว่ามันให้ผลผลลัพธ์ที่ว่าโอเค
ครับ ครับ
อย่างที่เห็นนะกาบกล้วย
อ๋อ
อ่า
อ่าในถาดนั่นก็คือพันธุ์
ไหนจระเข้
ของจระเข้
ครับผมมันยังไม่หยุดอะ
ฮะ
มันยังไม่หยุด เพราะต้นแม่ที่ผมไปเอามามันหยุดอะอันนี้ผมมาปลูกไว้ข้างนอก
ส่วนอันใหญ่เนี่ย
ครับ coffee ครับ
อ๋อ
coffee ครับ
คอฟฟี่ครับ
ครับผม
อันนี้ก็จำหน่ายเหมือนกัน
อันนี้ก็จำหน่ายครับตอนนี้ยังยังอยู่ในตลับเพาะอยู่เลย
อ๋อ อ๋อตอนนี้เราเราเพาะเกสรหรือว่าเพาะอะไรที่ว่าเพาะเนี่ย
ไหลครับไหลตัดเป็นข้อข้อข้อ
อ๋อเราเราตัดเราตัดไปชำไว้แล้ว
ตัดไปแล้วไปอยู่ในสปักเอ
ตัดไหลไป
sphagnum moss
เทนมอสคือ
sphagnum moss ก็จะเป็นที่ผมซื้อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน สองต้นนี้เราก็ยังไง
สองต้นนี้ผมเอาขึ้นมาเพื่อจะมาเลี้ยงน้ำ
อ๋อจะเลี้ยงใส่กำมังจากที่ปลูกปลูกกับดิน
ใช่ปลูกปลูกปลูกดิน
ตอนจากที่ปลูกดินนะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็ย้ายย้ายจากดินขึ้นมาเป็นกระถางแล้วเป็นกระมัง
อันนี้ปลูกดิน ย้ายเพื่อ ใช่ครับผม
เหมือนเหมือนทั่วไปที่เขาเลี้ยงกัน
ใช่เพราะถ้าไปลงน้ำเลยใบก้านเกินไปหมดเลย
อ๋อ
ล้มหมดแล้วต้องตัดหมดเลย
เราตเรามาทำให้มัน
อันนี้ ให้มันอยู่คงสภาพก่อนให้มัน
ให้คงสภาพก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราคือเอาไปใส่น้ำ
ยกไปใส่น้ำ
อ๋อ
ผม
แล้วนี่ก็คือ ไว้ก็คือเตรียมแยกไว้เผื่อจำหน่ายท่านผู้ชมที่
ใช่ครับ
ที่ดูดูแล้วก็อยากได้ก็มามา ซื้อมา
มาศึกษาได้
ศึกษาได้นะครับ เป็นเป็นบอลอะไรนะอย่างต้นเนี้ย
อันนี้บอนกระดาษด่างครับ
บอลกระดาษด่างเริ่มด่างแล้วครับท่านผู้ชมเห็นด่างแล้ว
ใช่ เริ่ม
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้บอนนาครับบอนนา
อ๋อ
บอนนาญี่ปุ่นแต่ยังไม่ค่อยด่างเท่าไหร่แต่แค่แต่ละตัดลูกไปด่างหมดทุกตัว
บอลนาญี่ปุ่น อันนี้เราเพาะอันนี้ก็บอลนาด่าง
ใช่ครับผมนี่บอนนาด่าง
ครับ อันนี้ก็คือมาวางรอท่านผู้ชมมาซื้อไปเป็น
เนี่ย เนี่ย
ลูกหลานย้ายบ้านไปได้เลยครับนี่คือบานใบด่างของบอลนา
เนี่ย เนี่ย ต้นนี้ครับพอลูกลูกต้นไหลไหลก็ออกมาออกมา
ญี่ปุ่นนะครับ ลูกของต้นนี้ครับท่านผู้ชม
ครับผมเนี่ยไหล
โอ้ ไหลยังใหญ่เลยครับ
เนี่ยไหลใช่ไหลตัวตัดเป็นคอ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 
อันนี้คือต้นแม่ต้นแม่กับลูก
ตัวนี้แบ็คเมจิก
ตั้งอยู่ติดรั้วหน้าบ้านเลยครับท่านผู้ชมมาก็จะเห็นทันที
ครับผมแบ็คเมจิก
อันนี้อะไรอะ
แม่แบ็คเมจิกเนาะ
แบ็กเมจิก ครับ ป้ายมันล้ม
ไม่มันลบ
ครับหน่อเต็มเลยครับท่านผู้ชม
ลบไปหมดแล้วไป
<laughs> ครับนี่ครับก็ อีกชนิดหนึ่ง
อันนี้ริปเปอร์ครับ
ฮะ
ริปเปอร์
ริปเปอร์
ครับผม แต่คนละสาย
คนละสายชนิดจะดำ
ใช่ดำดำเหี้ยมเลย
ดำเหี้ยมเลยดำ
หลังบงหลังใบดำหมด
หลังใบดำอันนี้คือหลังใบ
จะอมเขียวหน่อยๆ
อมเขียวหน่อยๆ
แต่ก็ดำมันนะ
อันนี้ก็ลูกแบ็กเมจิกเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ๋อมีมีแยกไว้เยอะเลยครับท่านผู้ชม มา
อันนี้ตระกูล
ซื้อ
หนังจระเข้
อ๋อ แล้วทำไมครับไหลเล็กๆอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นพวกตระกูลแบ็คเมจิกอยู่เท่าไหร่นะแม่ สองร้อยกว่าบาท
อ๋อ เดี๋ยวมาดูทางนี้
นี้ผมก็เพิ่งเริ่มจัดนะยังยังไม่เข้าลูกเข้ารอยเท่าไหร่ นี่หนังจระเข้นะ
ครับ อ๋อหนังจระเข้
อ่าอันนี้เลมอนลาย
เลมอนลาย
อ่า อันนี้กินโคลอน
คิงโคลอน เดี๋ยวดูคิงโคลอนดิ อ๋อลักษณะมันเด่นยังไงครับ
เด่นคือเขียวเป็นมัน
แล้วก็รูปทรง
ใช่แล้วเขียวเอแล้วขอบมันจะหยักแล้วดูจากก้านเนี่ย
อ๋อรูปทรงใบขอบมันหยัก
ใช่เพราะลายเส้นเขาเยอะกว่านะพอลายเส้นเยอะปุ๊บลายเส้นแข็งปุ๊บมันจะรอยเกิดกดรอยหยักขึ้นรอยหยักขึ้น
อ๋อ อ๋อลายเส้นมันนูน
แล้วจะมีอ่าแล้วจะมีเอกลักษณ์คือ
ลายเส้นหลังมันนูนขึ้นมาใช่ไหม เนี่ยเส้นคออ่า
อ่า ลายลายเส้นมันเยอะนี่นับเส้นไปได้เลย
อ๋อ
ลายเส้นเยอะกว่าอ่าอันนี้จระเข้มันก็จะเส้นประมาณนี้ก็จะน้อยกว่าหน่อย
แตกต่างเขา อ๋อเส้นน้อยกว่า
อ่าแล้วก็จะดู หลายแบบอะแถว ซอยตามก้านตามอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีแตกต่างกันนิดเดียว
อืม อันนั้น
เลมอนลาย
อันนี้อันนี้คือจำหน่ายหมดนะ
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
อันนี้ตัดลูกขาย
อ๋อไว้ตัดลูกขายว่า
ครับผมอันนี้พวกพวกนี้จะตั้งเป็นแม่พันธุ์
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ถุงเงินถุงทองครับ
ถุงเงินถุงทอง แล้วก็มีบอลกระดาษด่าง
ใช่เบอร์กระดาษได้
อันนี้คือเป็นลูกของต้นไหน ต้นแม่อยู่นี่ครับท่านผู้ชม
ครับผม
บอลกระโอ้ด่างแปลกครับด่างลายสวย ครับไม่ไม่ไม่ด่างเป็นพื้น
ด่างออปติก
อ๋อ ครับต้นแม่ ต้นแม่นี่อายุกี่เดือนแล้วก็เนี่ย
จะปีแล้วครับ
โอ้
แต่นี้ผมซอยข้างล่างเรื่อยพอซอยซอยตอมันจะงอกนะอันนี้ผมซอยตอมา
อ๋อ ซอยตอคือหมายถึงยังไง
คือตัดตัดยก ตัดยกเอาต้นแม่ไปปลูก ตอก็จะอยู่นี่
อ๋อ
ครับ
นี่เป็นเขาเรียกเป็นเทคนิคอะไร
ก็ดูจากคลิปเหมือนกันนะ
อ๋อรู้จักคลิป
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกไอ้พวกไข่พวกอะไรเราเรายังไม่ได้รื้อ
อันอันนี้ยังไม่ได้รื้อเลยครับ
อ๋อเราเราเราลองทำตัดยอดแยกต้น
ครับผม
อ๋อ
ยกยกต้นแม่ไปปลูกเลย
ยกต้นแม่ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ตัดมาจากตอเมื่อกี้นะฮะ แล้วเราเราเรามีหัวหัวติดมาเยอะไหมหนาไหม
หัวติดไว้หนาไหมก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการหน่อที่มันขึ้นเยอะไหมถ้าเราต้องการหน่อที่มันขึ้นมาเยอะเราก็ตัดข้างบน
อ๋อ
ตัดข้างบนให้มันสูงหน่อย
อ๋อ อ๋อตัดเพื่อให้อย่างน้อยก็ประมาณสัก สี่ห้านิ้วสามนิ้ว
ประมาณสัก สามนิ้วเกณฑ์
สามนิ้วครับ
ครับผม แล้วก็มาแช่น้ำยาเร่งรากนะเพื่อไม่ให้เขายั้งการเจริญเติบโตแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็แล้วก็มาผึ่งให้ลมสักแป๊บนึงแล้วก็ลงปลูก
ก็ อ๋อ โอ้คุณ คุณโต้งบอกเทคนิคหมดเลยครับไม่ ไม่พังเลย
ไม่ติดอะครับ
นะครับ
แบ่งๆกันปลูกกระดาษเนี่ยครับแต่ว่า
ครับ
เม็ดเซลล์ด้อยมันไม่มีอันนี้มันเป็นเซลล์หลักเซลล์หลักก็จะเป็นเม็ด
เป็นกระดาษไม่ อ๋อ อันนี้ก็คือ
เม็ดสีเขียว
บอนกระดาษไม่ด่าง
ใช่ครับผมตอนแรกมันด่างด่างใบแรก
อ๋อ
พอใบแรกด่างเสร็จปุ๊บ ความแข็งแรงของเม็ดสีมันเยอะกว่ามันก็เลยกลับกลายเป็นไม่ด่าง
ก็เป็นไม้ด่างแต่มันก็สวย
ใช่มันก็สวยแต่แต่ถามว่า
สวยด้วยรูปฟอร์มของมัน
เมื่อด่างใบใบแรกสองใบแรกอะจะทำให้ลูกด่างไหมก็ห้าสิบห้าสิบผมเคยเอาไข่ตัวเนี้ยไปเพาะไปเพาะเสร็จปุ๊บมันได้ด่างด่างแต่โคนอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ
ด่างแต่โคนอย่างนี้เลย ใบต่อใบก็คือหมายถึงว่าได้ด่างต้นไม่ด่างต้น
อืม อ๋อที่ที่เราเอามาลงนี่ถุงเงินถุงทองนี่ก็ทำแบบเดียวกันนี่หรือเปล่า
ไม่ทำว่าอันนี้อันนี้ผมแยกกระปุกผมกะว่าจะตอนนี้เขาคายน้ำอยู่
อ๋อ
คายน้ำอยู่ใบมันจะโทรม
แยกแยกมา
ก็ถังปูนนะ
อ
เพื่อืมาลงนี้เพื่อให้รากเขาแตกเพื่อก็จะได้แต่ถังปูนอันเก่ามันเล็กกว่า
ม อ๋อ
ไทยครับ
บอนนาไทย
ใช่ โดนไปแล้วเนี่ยผมยังไม่มีเวลาดูเลยโดนเพี้ย
โดนคืออะไรโดนลา
เพี้ยครับ
เพี้ยอ๋อ
เนี่ยทิ้งไวรัสไว้ให้ผมด้วยต้องตัดใบทิ้งหมด
โอ้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ บอนนาไทยแล้วนี่เขาเรียกมีชื่อไหม
บอลนาไทยมันจะมีอยู่สามสี่สายครับแล้วแล้วแต่ลายครับแต่นี้ผม
อ๋อ
มายังลายไม่ขึ้นดีเลย
อืม
มาลุ้นนะ
แล้วก็ถัดมานี่ก็เป็น
พวกอันนี้จะเป็นหนังจระเข้ครับ
หนังจระเข้
ครับผม
เริ่มต้นต้นต้นอย่างนี้ฟอร์มอย่างนี้ราคาสูงไหม
ไม่สูงครับสองสามร้อยเหมือนกันนะ
สองสามร้อยครับท่านผู้ชม ก็นี่ครับมา จับจองซื้อกันได้นะครับตามเบอร์โทรและ เขาเรียกอะไรเฟซไลน์
ใช่ครับผม
ของคุณ
วลิศลาครับ
วลิศลาไลน์นะครับไอ้เฟซนะครับเฟซ
เฟสนะครับ
นี่ครับมีมีหลายชนิดมีทั้ง
มีหลายชนิด
บอนสีบอนนา เอ่อบอนกระดาษด่างกับไม่ด่างนะครับ ครับพอพอเข้ามาแล้วด้านซ้ายมือโรงเรือนนี่เรายังไม่ได้พาท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวคุณโต้งจะพามาดูมาชม ว่าบอนสี
เป็นพวกโคโลคาเซียค่ะ
อ๋อโคโลคาเซีย เนี่ยนะครับโอ้โหต้นต้นมาลายสวยครับท่านผู้ชม ลายสวยมากเลย ลายของลำต้น
ก็เอ๋ไม่ได้ตั้งราคาเลยอะอันเนี้ย
อ๋อยังไม่ได้ยังยังยังมีลูกมีหลานไหม
ยังเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่า
มีลูกมีหลานมีหนอ เดี๋ยวดูบอนกระดาษ บอนต่างๆนี่ครับ
พวกโคโลค่ะ
มี
มีโคโคไดหนังจระเข้
อ๋อ
อันนี้แนนซี่
แนนซี่ ครับ
อโลฮา
อาโลฮาโอโลฮาเล็กๆต้นกำลังน่ารักเลยครับท่านผู้ชม
อโลฮาค่ะ อันนี้ฮาวาเอียน
ฮาวายเอียน
นี่ก็คอโคได
คอกโคได
ค่ะอันนี้โคนาคอฟฟี่
อ๋อโคนากาแฟ
ค่ะอันนี้ก็คือเลมอนไลน์
เลมอนไลน์
ขายต้นละสองร้อยเองนะคะ
อ๋อต้นละสองร้อยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ราคาไม่สูงครับ
ราคาไม่สูงมีแบ็คเมจิก
แบ็กเมจิก แล้วด้านในมีอะไรบ้าง
ด้านในมีก็จะเป็น ตัวนี้เป็น แบ็ควินโดว์
อ๋อแบ็กวินโดว์วินโดว์นี่ราคาสูงไหมเนี่ย
พญาจงอาง ไม่สูงค่ะขายหลักร้อย
อ๋อ ครับ
อันนี้แบล็คบิวตี้หรือม่านนางพิมพ์
วินโดว์ อ๋อแบ็กวิวตี้เนี่ยนะ
ค่ะ พวกเงินไหลมาเราก็มีนะคะแต่ที่ตัดข้อไว้คือขายไปหมดแล้ว
อ๋อที่ตัดข้อ
เหลือแต่เหลือแต่ชุดใหม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
นี่เรา
ชำ
กำลังปล่อยให้มันเดินยอดขึ้น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัดใหม่ก็มองไม่ได้
นี่ก็เป็นหูช้าง
โอ้หูช้างหูช้างด่าง
ด่างเหลืองค่ะ
ด่างเหลืองนี่ต้นต้น
ตัวต้นนี้เจ็ดพันห้าเองค่ะ
สตาร์ทสตาร์ทเจ็ดพันห้านะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับสวยสวย
ถือว่าถูกมาก
เริ่มกอใหญ่แล้วนะ
ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นพวกลูกไม้
อ๋อเป็นลูกไม้ท่านผู้ชม
ค่ะ เป็นลูกไม้
แล้ว แล้วที่โดดเด่น
ที่โดดเด่นตัวนี้จะเป็นนกสดายุ
นกสดายุ
ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้ไม่ได้ขายเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นแม่พันธุ์
<laughs> ตัวนี้เป็น อ๋อเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ นี่
นี่นี่อะไร
นี่ราชินีเงินแสน
ราชินีเงินแสน
ตู้นี้ส่วนมากจะเป็นแม่พันธุ์ค่ะที่ขายจะเป็นพวกลูกไม้
อ๋อ เอาลูกไม้ชั้นล่างนี่เนาะ
ลูกไม้ก็จะเริ่มต้นที่ต้นละแค่สองร้อยนะคะที่เราขายอยู่ใช่ค่ะ
สองร้อย
อย่างนี้นะคะสองร้อย
ครับ อ๋อ
เนี่ยค่ะสองร้อย
สองร้อย
ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยสองร้อยนะคะใช่ค่ะ
มีหลายพันหลายชนิด
นี่พญามน
โอ้โหพญามนนี่ หลายใบจริงเลย
ตัวนี้ขายหนึ่งพันเอง
นะครับ โอ้ราคาไม่แพงครับท่านผู้ชมหา
ค่ะไม่แพง
มีหลายต้นหลายพันหลายชนิด
นี่ฉลามขาวบอลกาบนะคะ
อ๋อฉลามขาว
ตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ อันนี้ ไทยนิยม
อ๋อไทยนิยม
ขายพันเดียวค่ะ
ครับท่านผู้ชมรีบเลยนะครับ
นะคะนอกนั้นก็จะเป็นพวกลูกไม้บอนกาบ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วด้านนี้ก็
ก็เป็นบอล
ตั้งแต่ อันนี้
นี่บอลกระดาษ
ของกระดาษด่างเราแยก
ช่วงนี้เจอเจอน้ำค้างอะค่ะก็เลยต้องเอาเข้าตู้อบ
อ๋อเจอน้ำค้างมันจะผุเหรอ
ใบมันจะ
ใบจะอ่อน
เนี่ยค่ะใบมันจะอ่อนอย่างเงี้ย
ผุ
ใช่ค่ะก็เลยเอาเข้าลง
แล้วนู่นอะไรใบด่างๆอะไร
อันนี้เหรอคะ
ครับ
เสือพานค่ะ
อ๋อบอนเสือพาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางล่างนั่นอะไรใบเขาก้านขาวๆอืม
เป็นตระกูลลูกไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ คุณเอ๋ก็พามาดูโรงเรือนด้านหน้า นะครับ ครับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงได้ เห็น สวนของคุณเอ๋และคุณโต้งที่บ้านไร่กลางหมู่สิบสี่นะครับ ก็ติดต่อ สอบถามมาได้ตามเบอร์โทรนะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งคุณโต้งและคุณเอ๋มากๆครับที่ให้โอกาสช่อง YouTube นาคบัวมาถ่ายทำเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณคุณเอ๋และคุณโต้งมากครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ หา ติดจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เอาคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็น